Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบงกับบองค่ะ
Welcome to prephim Channel สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะแบบเซอร์ๆหน่อยนะ
เซอร์เซอร์
เพราะว่าแบบช่วงนี้แบบ work from home ไง ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยขี้เกียจเป่าผมขี้เกียจคือผมมันยาวแล้วแล้วมันต้องเป่าตลอดไม่งั้นมันจะแบบปกหน้าไม่งั้นมันจะไม่ไปไง
ผมยาวมากเลยนะว่องอะ
ใช่แล้วก็แบบไม่อยากไปตัดผมด้วยเพราะว่ากลัวโควิดครับไม่ไปไหนเลยไม่ไม่ไปอะไรที่แบบต้องเจอผู้คนเลย
ดูนี่
เจอให้น้อยที่สุดอะไม่เจอเลยแม่งก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
อย่างที่รู้ว่าตอนนี้มันระบาดกันมากๆเลยนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่สายพันธุ์ในไทยมันล่าสุดเมื่อเช้าอ่านข่าวในแอฟริกามาละคือมันใกล้เข้ามามากๆแล้วนะคะ
เออ อะไรพวกสายพันธุ์ใหม่เนี่ยอาการมันคือแบบเป็นผื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เออแล้ววองไป
แล้วกูคิดว่าแบบแม่งผื่นขึ้นเว้ยแต่ว่าผมดูจากลักษณะแล้วกูน่าจะร้อน <laughs> ร้อนอากาศร้อนเหงื่อออกอะไรอย่างงี้
ถ้าสมมติว่องติดอะเราก็ไม่เหลืออยู่แล้วแต่ประเด็นคือบูมไม่ได้มีอาการถ้าบูมจะเป็นอะไรใช่ปะเพราะว่องอยู่แต่บ้านว่องไม่ไปไหนจริงว่องอยู่แต่บ้านแต่บูมยังออกไปทำงานอยู่โอเควันนี้เรามาทำเพลงของใครคะว่อง
เออ ใช่ คือ ก็เธอเป็นคนเลือกเธอมาถามเราทำไม
คือวันนี้นะคะ
คือจะบอกว่าทุกวันนี้ผมน่าจะเป็นแบบ reaction แบบของจริงเกือบตลอดนะครับเพราะว่า
ไม่รู้ว่า
บูมเป็นคนเลือกเพลงหมดเลยบูมจะเป็นคนแบบเออดูว่าเพลงไหนคนขอเยอะมากๆบูมเขาก็จะคัดเลือกมา
อ่า
ผมมามานั่งถ่ายอย่างเดียว
คือบูมมาเป็นคนคัดเลือกจริงบูมก็จะดูว่าเออศิลปินนี้เราทำมาสักพักนึงละอ่ะโอเคเราก็จะทำต่อแต่ถ้าศิลปินไหนที่เราทำรัวๆกันเราก็จะเว้นเว้นไปนะคะเพื่อแบบเป็นการสาขาศิลปินอย่างที่บอกเรามาฟังเพลง
ใช่ จริง
Pop Star นะคะของโอเคปะเรามาฟังกันเลยค่ะทุกคน
อืม ไป
อืม
ถ้าเธอกำลังฟังเพลงนี้อยู่ ฉันอยากให้เธอฟังมันให้จบนะ เพราะฉันตั้งใจเขียนมันให้เธอ
ดนตรีเหมือน เพลงสมัยเก่าอะ
นี่เป็นเพลงรักเหรอ
จริงนะดนตรี
Popstar Popstar จะแบบว่าเพลงป๊อปหรือเปล่า
ใช่ไหม จริงคือจังหวะ
กูมีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น
เอ้า ไม่ใช่ละ
pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่
โดนหลอกเหี้ย
hiphop กูแม่ง pop star ให้กูแม่งร้องว่ากูไม่ rap กูเลยเป็น pop star แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะ
อ๋อ
rap กูก็ชนะมึงทุกทางกูมีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่ฮิปฮอปกูแม่ง pop star ให้กูแม่งร้องว่ากูไม่
มีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตก็เลยเป็น popstar
rap กูเลยเป็น pop star แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะ rap กูก็ชนะมึงทุกทางเลยตอนแรกกูว่าจะไม่แต่ไฟจะมอดกูเลยมาเติมเดี๋ยวเพลงพวกแม่งจะไม่มีใครฟังและจะจบของมันก็คงจะเหมือนเดิมให้เรียกกู pop star แล้วนี่คือเสียงจากสายร้องกูมาแบบ flow โคตรธรรมดาแต่ว่ากูถีบมึงหงายท้องแม่พ่อแรปเปอร์
โอ้โห
น่า
อุดมการณ์ประมาณใครร้องคือมึงไม่ชอบด่ากันจะเป็นจะตายชิบหายมันควายที่อยู่ในคอกโลกมันหมุนไปไกลแต่ทำไมมึงยังอยู่ในหลืบในซอกอายุอานามแล้วก็ใกล้ๆกันแต่ทำไมมึงเอาตัวเองไม่รอด
ดูพันด้วยดูพันด้วย
วู
ไม่ชอบแรป้เปอร์ที่ร้องแรปเปอร์ดีเพราะต้องพูดเรื่องกัญชาอันนี้กูงงชิบหายจบจากสถาบันไหนกันมาอยากไต่ลำดับให้ถึงกับกูกูว่ามึงคงไม่มีปัญญากูขอคนเดียวก็ได้ให้พวกมึงมัดรวมๆกันมาเพลงกู
พันลายพันลาย
พันน่ะ
ดีแต่ฮุกการจากพวกมึงที่มันดีแต่ปากนอกจาก skill rap ที่มันโคตรจะเจ๋งก็ไม่เห็นมี เหี้ยอะไรดีสักอย่าง หัดพัฒนาซะบ้างอย่ามัวแต่หาเขียงตามครัวทั้งทั้งๆที่มึงก็โตกว่ากูแต่ทำไมสมองไม่โตตามตัวเลยกูมีเพลงรักที่เป็นเพลงฮิตกูเลยเป็น pop star พวกแม่งเลยบอกว่ากูไม่ hiphop กูแม่ง popstar
Original two bar สองบาร์ตก
เห็นพวกแม่งร้องว่ากูไม่
เออ
rap กูเลยเป็น popstar แต่ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะ rap กูก็ชนะมึงทุกทางกูเห็นพวกแม่งเอะอะก็เหยียดกันจังเหยียบกันพังเทียบกันมัน rap ร้องร้อง rap ขอถามสักแป๊บเคยเอามึงกับกูนี่แม่งมาเทียบกันยังมันเงียบทันควันเหม็นขี้ฟันไอ้พวกกระจอกที่พวกแม่งไม่เคยเหยียบบัลลังก์ไอ้พวกมึงเข้ามาเรียงตัวเรียก
อะไร
ฮะ
กูนักเลงเพลงรักกูหอบเงินสู้เหมือนกับฉลงภาควิ่งกระเตงฟัดกูเห็นมึง rap กันมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีเหี้ยอะไรมาเกทับนอกจากความเก่งและเรื่องคีโมที่พวกมึงโชว์ในเพลงครับคือเอาจริงๆพวกมึงก็เจ๋งแต่คนอยู่ให้ถูกทางถูกลู่อันดับแรกคนออกมาจากกะลาอย่าอยู่ในที่อุดอู้จะด่า
นักเลงเพลงรัก วิ่งกระเตงฟัด
เออ
ก็ด่าให้มันถูกคนถึงจะถูกตอบกลับถูกสู้ไอ้พวกเจ๋งๆอย่างมึงต้องเจอกับกูมวยถึงจะถูกและนี่คือเสียงจากสายร้องที่เพียบและพร้อมในสายรามกูออกมา rap ให้มึงฟังชัดๆไม่ต้อง
อ๋อ โอ้โห
เพียบพร้อมจริง
ไปคัดขยายความกู rap แค่นี้คงทำพวกเหี้ยสะอึกทำพวกเหี้ยทั้งหลายจามแต่กู rap แค่นี้มันคงไม่สะกิดไม่สามารถห้ามเหี้ยขยายพันธุ์
ไม่เธอขนลุกอ่ะ
จบ จะไปร้องเพลงรักแล้วไอ้สัส
เอ้ย เธอมันมีช่วงจังหวะที่เขาเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนสัมผัสอะเป็นเหมือน flip ด้วยปะ
เดี๋ยวไปดูเนื้อกันเดี๋ยวไปดูเนื้อกันใน recap นะทุกคนคนลุก
เฮ้ย
แอร์ลง
เอ๊ะแล้วโอ๊ย
โอเคเดี๋ยวตามไป recap กันนะทุกคนเจอใน recap
ตามมาค่ะ